สวัสดีครับ วันนี้หม่ำจังครับจะมาทำเมนูกับแกล้มครับ เป็นกับข้าวก็ได้ครับ ก็คือเบคอน คั่ว พริกเกลือนะครับ ช่วงนี้ก็มีเมนูเบคอนเยอะหน่อยฮะ ซื้อมายัง ทำทานไม่หมดนะครับ ก็อันนี้ทำคล้ายๆสามชั้นคั่วพริกเกลืออะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราตั้งกระทะให้ร้อน อันนี้เราไม่ต้องใช้น้ำมันนะฮะ เดี๋ยวเอาเบคอนลงไป ได้เลยครับ นะครับ พอร้อนแล้วเราก็ นำลงไป ในกระทะเลยครับ ค่อยๆให้น้ำมันเขาออกมานะครับ หอมเบคอนมากครับตอนนี้ เบคอนเราก็หั่นเป็นชิ้นๆนะครับ ชิ้นเล็กๆ ขนาดพอดีคำ ค่อยๆใจเย็นนิดนึง เนี่ยนะเราจะเห็นน้ำมันเขาออกมาแล้วนะครับ สีอย่างนี้ก็พอใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราเท น้ำมันออกส่วนหนึ่งครับ น้ำมันเจ้าเบคอนนะครับ นะครับ เราเอาน้ำมันออกแล้วนะครับ เทน้ำมันออกแล้วก็ให้เหลือคลุกคลิกคลุกคลิกไว้นิดเดียวครับ เสร็จแล้วผมจะใส่พริก กับกระเทียมนะครับ ที่ซอยไว้นะครับ แบ่งส่วนออกครับ แล้วตรงนี้เดี๋ยวเขาผัดให้หอมๆฮะ ผัดให้หอมๆเลยนะครับ นะครับ พอเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวมาคั่วกันนะครับ แล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปครับ จากปริมาณดูนะฮะ อย่าใส่เยอะนะครับ เพราะเบคอนเขาก็จะมีรสชาติเค็มอยู่แล้ว ให้หอมๆด้วยตกแต่งด้วยนะครับ คั่วอีกสักรอบแล้วก็นำเสิร์ฟได้เลยนะครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเบคอนคั่วพริกเกลือของเรานะครับ ก็ทำง่ายๆฮะ เป็นกับแกล้มกับข้าวก็ได้นะครับ ลองไปทำดูครับ อร่อยแน่นอนครับ ส่วนนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ